ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เฉินเซี่ยงเห็นการแสดงออกอย่างสงบนิ่งของเซี่ยเฉียวหยานทำให้เขาเบาใจได้มากแม้ว่านางเพิ่งจะได้เรียนรู้วิธีการที่เขาชี้แนะมาไม่นานนักแต่นางก็ใช้งานมันได้อย่างดีเยี่ยมจนสามารถยกระดับคุณภาพเม็ดยาให้สูงขึ้น เฉินเซี่ยงดูเหมือนเจ้าปฏิเสธที่จะยอมรับในความสามารถของเฉียวอยู่หรือเจ้าต้องการแข่งขันกับเขา แน่นอนว่าเจ้าสามารถมองเห็นคนอื่นๆเป็นคู่แข่งได้แต่ใช่ว่าตัวเจ้าจะอยู่ในสายตาของเขาฮังเทียนคิดว่าเฉียวอยู่จะเป็นผู้ชนะในการปรุงยาเมื่อตัวมันเข้าสู่เมืองแห่งนี้ก็ทำให้มันมีความเข้าใจเกี่ยวกับอันดับเทพเม็ดยาแห่งดินแดนทั้งแปดมากขึ้น ซึ่งมันได้รู้เกี่ยวกับมาตรฐานในการปรุงยาของอันดับเทพเม็ดยาแห่งดินแดนทั้งแปดหลายคน เมื่อฮังเทียนได้เห็นว่าเฉียวอยู่สามารถปรุงยาได้ค่าคุณภาพรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน หน่วยที่สำคัญมันเป็นเม็ดยาในชั้นราชันระดับสูง ทำให้มันยอมรับในทันทีว่าเฉียวอยู่เป็นผู้ชนะ ข้าจะไม่แข่งขันกับมันอยู่แล้วเพราะมันยังขาดคุณสมบัติเฉียวอยู่กล่าวพลางหัวเราะใบหน้าของมันปรากฏความหยิ่งทะนงซึ่งมันกำลังคิดว่าได้เอาชนะเซี่ยเฉียวหยานไปแล้ว ส่วนตัวเจ้าก็ไม่ได้อยู่ในสายตาของข้าเลยด้วยซ้ำหากว่ากลั่นปรุงเม็ดยาตราประทับแห่งเต๋าเจ้าไม่มีทางเอาชนะข้าได้ เฉินเซี่ยงยิ้มมุมปากเม็ดยาที่ข้าปรุงได้ในครั้งการแข่งขันกับเซี่ยเฉียวหยานนั้นไม่สมบูรณ์แต่แน่นอนว่ามันมีคุณภาพสูงและในปัจจุบันข้าสามารถกลั่นปรุงมันได้อย่างสมบูรณ์แล้ว เม็ดยาเพียงหนึ่งเดียวของเฉินเซี่ยงมีค่าคุณภาพสูงเกิน หนึ่งหมื่น หน่วยสำหรับแง่มุมนี้ล้วนทำให้ผู้เชี่ยวชาญในการปรุงยาหลายคนชื่นชมในตัวเขาแม้ว่าเฉียวอยู่จะกล่าวดูถูกเฉินเซี่ยงออกไปเช่นนั้นแต่ลึกๆแล้วตัวมันก็ตระหนักดีว่าเฉินเซี่ยงมีความสามารถไม่ธรรมดา พูดให้เข้าใจง่ายก็คือหากว่าข้าเข้าใจการกลั่นปรุงเม็ดยากลั่นกระดูกข้าจะเอาชนะเจ้าได้สบายๆเฉินเซี่ยงกล่าวยิ้มยิ้มอย่าคิดว่าเจ้าจะอยู่ในสายตาของข้าเพราะเจ้ายังไม่สามารถเอาชนะเซี่ยเฉียวหยานได้เลยด้วยซ้ำสำหรับการโต้คารมด้วยฝีปากมีหรือที่เฉินเซี่ยงจะยอมพ่ายแพ้แก่ฝ่ายตรงข้าม ในยามนี้เฉียวอยู่นิ่งงันไม่กล่าวสิ่งใดอันที่จริงตัวมันต้องการที่จะประชันการปรุงเม็ดยาตราประทับแห่งเต๋ากับเฉินเซี่ยงทว่ามันมีความหวัดหวั่นอยู่ไม่น้อยแม้ว่าตัวมันจะเย่อหยิ่งสักเพียงใดแต่ใช่ว่ามันจะโง่งมเสียจนไม่รับรู้ว่าเม็ดยาเพียงหนึ่งเดียวที่มีค่าคุณภาพสูงเกินกว่าหนึ่งหมื่นหมายถึงสิ่งใด เมื่อกำหนดเวลาใกล้จะสิ้นสุดลงเซี่ยเฉียวหยานจึงเปิดเตาปรุงยาขึ้น สามเม็ดยา ท่านอาจารย์อานี่ไม่ใช่มาตรฐานของท่าน หนิงเฉวียนกล่าวขึ้น หลายคนล้วนเคยได้ยินว่าเซี่ยเฉียวหยานสามารถกลั่นปรุงเม็ดยากลั่นกระดูกได้เตาละห้าเม็ดยาทว่าตอนนี้นางกลับปรุงขึ้นมาเพียงสามเม็ดยาเท่านั้นแม้ว่าเม็ดยาของนางปรากฏประกายแสงสีทองอันเป็นลักษณะของเม็ดยาที่มีคุณภาพสูงมาก แต่หลายคนต่างคิดว่าค่าคุณภาพที่รวมได้จะไม่สูงไปกว่าค่าคุณภาพของเฉียวอยู่ เม็ดยากลั่นกระดูกของเฉียวอยู่มีค่าคุณภาพเม็ดละ สามพัน หน่วยสิ่งนี้ถือเป็นสถิติสูงสุดของค่าคุณภาพของเม็ดยากลั่นกระดูกหนึ่งเม็ดต่อให้เม็ดยาของเซี่ยเฉียวหยานมีค่าคุณภาพ สามพัน หน่วยเช่นกันแต่เม็ดยาสามเม็ดของนางจะรวมค่าคุณภาพได้เพียง เก้าพัน หน่วยเท่านั้น เซี่ยเฉียวหยานไม่อาจรู้ชัดว่าเม็ดยาที่ปรุงขึ้นจะมีค่าคุณภาพสูงแค่ไหนเท่าที่นางรู้ชัดเจนก็คือตัวนางมีความก้าวหน้าเพราะการสกัดกลั่นด้วยสองวิธีการที่เฉินเซี่ยงชี้แนะช่วยส่งเสริมวิธีการปรุงยาของนางได้มาก การปรุงยาของนางได้รับการส่งเสริมครั้งใหญ่ในหลายด้านไม่ว่าจะเป็นทักษะโอสถไร้จำกัดที่สมบูรณ์อีกทั้งยังได้รับวิธีการที่เฉินเซี่ยงชี้แนะเมื่อผนวกเข้าด้วยกันก็ทำให้นางคิดว่าตนเองไม่มีทางพ่ายแพ้ เซี่ยเฉียวหยานนำเม็ดยาสามเม็ดออกจากเตาเพื่อเตรียมวัดค่าคุณภาพในยามนี้หลายคนจดจ่อไปยังการวัดค่าคุณภาพของเซี่ยเฉียวหยานอย่างลุ้นระทึกหากว่านางพ่ายแพ้ลงในครั้งนี้ย่อมถูกถอดถอนออกจากอันดับเทพเม็ดยาแห่งดินแดนทั้งแปดแน่นอนว่าเรื่องนี้จะกลายเป็นข่าวที่โด่งดัง ต้องทราบด้วยว่าเซี่ยเฉียวหยานเป็นหญิงสาวเพียงหนึ่งเดียวในอันดับเทพเม็ดยาแห่งดินแดนทั้งแปด ดังนั้นนางย่อมตกเป็นจุดสนใจของผู้คนมาตลอดหลายปีหากว่านางหลุดจากอันดับเทพเม็ดยาแห่งดินแดนทั้งแปดผู้เชี่ยวชาญในวิธีแห่งการปรุงยาล้วนคิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ ห้าพัน หน่วย เฉินเซี่ยงยิ้มยกมุมปากหนึ่งเม็ดได้ค่าคุณภาพ ห้าพัน หน่วยนี้มันมากกว่าเม็ดยาของเฉียนอยู่ตั้ง สองพัน หน่วยไม่ใช่หรือ หลายคนพากันอุทานในลำคอหากเปรียบเทียบในค่าคุณภาพกันเม็ดต่อเม็ดเฉียวอยู่จะพ่ายแพ้อย่างขาดลอยยามนี้มันเริ่มแสดงสีหน้าไม่สู้ดีขึ้นมาแล้ว เม็ดยาที่สองยังคงเป็น ห้าพัน หน่วย หลายคนถึงกับอุทานครั้งแล้วครั้งเล่าเพียงสองเม็ดยาของนางทำให้มีค่าคุณภาพรวมกันถึง หนึ่งหมื่น หน่วย ส่วนเม็ดยาที่สามของนางกลับวัดค่าคุณภาพได้ หกพัน หน่วย ใบหน้าอันเย่อหยิ่งของเฉียวอยู่เมื่อครู่ก่อนได้อันตรธานหายไปเสียแล้วยามนี้มันมีสีหน้าเขียวคล้ำมิปานว่าถูกตบหน้าหลายสิบครั้ง สองพัน ล้านจ่ายมา เซี่ยเฉียวหยานกล่าวด้วยน้ำเสียงอันเยือกเย็น ขณะนี้เฉียวอยู่ตะลึงงันไม่สามารถกล่าวถ้อยคำใดออกมาได้มันไม่คิดมาก่อนเลยว่าเซี่ยเฉียวหยานจะมีความก้าวหน้าครั้งใหญ่ในเร็ววันเช่นนี้เมื่อมันสังเกตเห็นว่าเฉินเซี่ยงกับเซี่ยเฉียวหยานส่งยิ้มตอบโต้กันไปมา จึงตระหนักได้ทันทีว่าเฉินเซี่ยงจะต้องเป็นผู้ที่สอนทักษะการปรุงยาให้แก่นาง เอาไป เฉียวอยู่แค่นเสียงด้วยความเจ็บใจมันโยนถุงบรรจุแผ่นหยกไปยังเซี่ยเฉียวหยานเมื่อนางรับมาจึงเปิดเพื่อตรวจสอบดูก่อนเสร็จสรรพจึงยื่นส่งให้เฉินเซี่ยง ให้ข้าหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม เจ้าเชื่อมั่นในตัวข้านี่เป็นคำขอบคุณจากข้า เซี่ยเฉียวหยานกล่าว หลายคนนึกอิจฉาเฉินเซี่ยงเป็นที่สุดเนื่องจากเฉินเซี่ยงได้วางเดิมพันเป็นเงินจำนวน สองพัน ล้านหยกในอัตราต่อรองหนึ่ง ห้าดังนั้นเขาจะได้เงิน หนึ่งหมื่น ล้านหยกซึ่งถือว่ามหาศาลเท่านั้นยังไม่พอเพราะเซี่ยเฉียวหยานยังได้มอบเงินจากการท้าทายอีก สองพัน ล้านหยกเมื่อนับรวมแล้วเขาได้เงินจำนวนเต็มสิบล้านหยก กำไรจากเงินที่ชนะเดิมพัน หนึ่งหมื่น ล้านจะต้องหักต้นทุนที่จ่ายไปก่อน แน่นอนว่าสิ่งที่สร้างความฮือฮาสมควรเป็นเรื่องที่เซี่ยเฉียวหยานยกเงินจากการท้าทายจำนวน สองพัน ล้านหยกให้แก่ แก่เขาเนื่องจากมันเป็นตัวเงินจำนวนมากและการที่นางยกให้เขาง่ายดายเช่นนี้ย่อมบ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่ไม่ธรรมดา หลังจากที่เฉินเซี่ยงขึ้นเงินเดิมพันจากเฉียนจวงเสร็จสรรพจึงเตรียมตัวนำพาเซี่ยเฉียวหยานกลับไปที่คฤหาสน์แต่ทั้งสองก็ต้องถูกหยุดไว้ด้วยเสียงตะโกนจากใครคนหนึ่ง ช้าก่อน เจ้าของเสียงเป็นชายวัยกลางคนในชุดคลุมสง่างามสีทองอร่าม เฉียวคุณเจ้าคิดจะแก้แค้นให้กับบุตรชายอย่างนั้นหรือ เซี่ยเฉียวหยานยิ้มเยาะ ถูกต้องเขาไม่อาจยอมรับความพ่ายแพ้ได้เฉียวคุณแสยิ้มเล็กน้อยเขารู้สึกว่าการปรุงยาในวันนี้ของเจ้ามีความผิดปกติแต่เขาไม่สามารถค้นพบปัญหานั้นได้ ดังนั้นตัวข้าจึงตั้งใจว่าจะแข่งขันกับเจ้า มันจะบอกว่าแขนข้างซ้ายของข้าดูเก้งก้างผิดเพี้ยนไปหรืออย่างไร พวกเจ้าคิดว่าคนอื่นๆจะตาบอดงั้นหรือ ถ้ามันพูดแบบนั้นจริงก็ให้มันมาเผชิญหน้ากับข้าข้าจะตบมันให้กองอยู่กับพื้นโทษฐานที่บังอาจใส่ร้ายข้าเซี่ยเฉียวหยานเดือดขึ้นในฉับพลัน หลายคนถึงกับตะลึงงันเซี่ยเฉียวหยานกลับมีความต้องการที่จะต่อสู้เสียอย่างนั้นซึ่งมันเป็นสิ่งที่รู้กันดีว่าในเมืองแห่งนี้ห้ามมิให้มีการต่อสู้ แม่นางเซี่ยอย่าได้โกรธเคือง นี่เป็นเพียงข้อแก้ตัวของเด็กเหลือขอที่ไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ ดังนั้นข้าจึงเลือกที่จะท้าทายเจ้าและหากว่าข้าพ่ายแพ้ตัวเจ้าย่อมได้รับเงินรางวัลอีกทั้งจะทำให้เขาไม่สามารถกล่าวสิ่งใดออกมาได้เฉียวคุณยิ้มยกมุมปาก วันนี้ข้าเหนื่อยแล้วหากว่าประชันกับเจ้าข้าจะแสดงฝีมือได้ไม่เต็มที่หรือเจ้าจะประชันกับเขาแทน เซี่ยเฉียวหยานกล่าวขึ้นแต่ตอนนี้เขาเข้าใจแค่การปรุงเม็ดหญ้าตราประทับแห่งเต๋า เซี่ยเฉียวหยานมองไปที่เฉินเซี่ยงพลางกล่าวต่อเขาสามารถเอาชนะข้าได้หากว่าเจ้าชนะเขาก็ย่อมหมายความว่าเอาชนะข้าเช่นกัน เฉินเซี่ยงแค่นเสียงหัวเราะหากว่าท่านลุงเฉียวกำลังคิดว่าการเอาชนะข้าจะไม่ได้รับสิ่งใดข้าก็ยินดีที่จะเดิมพันกับท่านได้พอดีข้าเพิ่งได้เงินมาหนึ่งหมื่นล้านหยกหรือพวกเราจะเดิมพันกันด้วยเงินหนึ่งหมื่นล้านหยก หากเป็นการปรุงเม็ดหญ้าตราประทับแห่งเต๋าเฉินเซี่ยงย่อมมีความมั่นใจอย่างที่สุดต้องทราบด้วยว่าเขาสามารถใช้เตาหลอมจำแลงกลั่นปรุงจนได้รับเม็ดยาคุณภาพสูงมาก และหากใช้เตาเทพพิพรังสังสรรค์ค่าคุณภาพจะยิ่งทบทวีสูงขึ้น ผู้คนที่อยู่ในเหตุการณ์ต่างตะลึงงันเนื่องจากเฉินเซี่ยงเพิ่งได้เงินเดิมพันมาหนึ่งหมื่นล้านหยกแต่เขากลับคิดจะใช้มันเพื่อเดิมพันอีกครั้ง หากว่าเฉินเซี่ยงพ่ายแพ้ย่อมไม่ถือว่าสูญเสียสิ่งใดเพราะอย่างไรเงินก้อนนั้นก็มาจากการเดิมพัน เกิดอะไรขึ้น ไม่กล้าหรอกหรือ หรือว่าเจ้าไม่มีเงิน เซี่ยเฉียวหยานกล่าวถามด้วยท่าทางยั่วยุเต็มที่ นางจงใจจี้จุดเข้าประเด็นที่ว่าอีกฝ่ายไม่มีเงินหยกมากพอจะเดิมพัน เฉียวคุณถึงกับสะอึกมันไม่รู้เลยว่าสมควรทำอย่างไรในตอนนี้หากว่ามันจากไปในตอนนี้หลายคนย่อมพูดกันไปทั่วว่าตัวมันไม่มีเงินหยกเพื่อเดิมพันแต่หากว่าตัวมันรับการเดิมพันจากเฉินเซี่ยงมันก็หวั่นใจว่าอาจจะพ่ายแพ้ที่สำคัญมันสามารถเดิมพันกับเขาได้เพียง ห้าพัน ล้านหยกเท่านั้น ครั้งล่าสุดหนิงเฉวียนได้เสียเงินเดิมพันจำนวน ห้าพัน ล้านหยกให้แก่เฉินเซี่ยงเหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้มันถูกบรรพบุรุษของมันดุด่าจนแทบจะไม่มีหน้าอยู่ในตระกูลเนื่องจากเงินจำนวนนั้นเป็นเงินที่ตระกูลหนิงมอบให้มันทำธุรกิจแต่ตัวมันกลับนำไปผลาญจนสิ้นในพริบตา ดังนั้นการที่หนิงเฉวียนมีความเกลียดชังรุนแรงต่อเฉินเซี่ยงก็คงไม่ใช่เรื่องแปลก ท่านลุงเฉียวหากท่านไม่เดิมพันย่อมไม่มีปัญหาใดๆโอกาสหน้าพวกเราอาจได้ท้าทายกันอีกครั้ง เฉินเซี่ยงกล่าวยิ้มเยาะสีหน้ายียวน หลายคนพยายามเก็บซ่อนเสียงหัวเราะขันเป็นเพราะเฉียวคุณผู้นี้ต้องการกู้หน้าให้บุตรชายของตนแต่กลายเป็นการสร้างปัญหาให้กับตนเองเสียอย่างนั้น หรือจะเอาอย่างนี้ เฉียวคุณกล่าวก่อนจะเว้นวรรคพยายามดึงเวลาพลางครุ่นคิดหาทางออกให้กับตัวมันเองพรุ่งนี้เป็นวันเกิดผู้นำตระกูลเจียงพวกเราสามารถไปแข่งขันกันที่นั่นได้สิ่งนี้จะช่วยเพิ่มความครื้นเครงให้กับงานชุมนุม เดิมพันกันหนึ่งหมื่นล้านหยกใช่ไหม หากไม่เดิมพันกันก็ลืมเรื่องนี้ไปได้เลยเฉินเซี่ยงกล่าวขณะที่มุมปากยังคงยกยิ้มอยู่ หากหากว่าเจ้าไม่สามารถเดิมพันได้ก็แค่พูดมาตามตรงทุกคนจะได้หัวเราะเจ้ากันอย่างเต็มที่พวกเขากำลังคิดว่าเงินหนึ่งหมื่นล้านหยกไม่ใช่จำนวนที่เจ้าสามารถนำมาเดิมพันได้เซี่ยเฉียวหยานกล่าวไม่แยแส แม้ว่าเฉินเซี่ยงไม่ได้ขาดแคลนเงินหยกแต่หากว่าใครอยากจะหยิบยื่นมันให้แก่เขาเขาจะไม่ปฏิเสธอย่างแน่นอนในตอนนี้เซี่ยเฉียวหยานกับเฉินเซี่ยงเข้ากันได้ดีเป็นปี่เป็นขลุ่ยยิ่งไปกว่านั้นแล้วตัวนางมีความเป็นปฏิปักษ์กับเฉียวคุนอยู่ไม่น้อยหากว่าเอาชนะเดิมพันจากมันได้ย่อมทำให้นางมีความสุขอย่างแท้จริง ข้าจะเดิมพันหนึ่งหมื่นล้านหยกวันพรุ่งนี้เราจะแข่งขันกันที่ตระกูลเจียงตกลงหรือไม่ เฉียวคุนกล่าวเสียงดังฟังชัด ตัวมันเป็นชายที่มีสถานะสูงส่งอีกทั้งยังติดอันดับเทพเม็ดยาแห่งดินแดนทั้งแปดหากว่ามันไม่กล้ารับการท้าทายจากเด็กเหลือขอด้วยเม็ดยาตราประทับแห่งเต๋าเห็นทีว่าจะต้องถูกใครต่อใครหัวเราะเยาะจนกลายเป็นตัวตลกไป ดังนั้นมันจึงกัดฟันยอมรับคำท้าทายนั้น งั้นก็เจอกันวันพรุ่งนี้หากท่านไม่ปรากฏตัวย่อมไม่มีปัญหาทุกๆคนล้วนเข้าใจว่าท่านมีเหตุผลเฉินเซี่ยงยิ้มร่าทะเลนทางด้านเซี่ยเฉียวหยานเดินนำหน้านำพาเขาจากไป เมื่อเฉินเซี่ยงและเซี่ยเฉียวหยานกลับมาถึงคฤหาสน์เขาก็กล่าวอย่างเบิกบานว่าเงินหยกพวกนี้หาได้ง่ายเกินไป จากนี้ข้าไม่จำเป็นต้องขายเม็ดยาเลยด้วยซ้ำ ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะได้พบกับคนโง่หากว่าเฉียวคุณพ่ายแพ้ลงจะมีผู้คนมากมายตาสว่างเกี่ยวกับเรื่องของเจ้าเซี่ยเฉียวหยานทิ้งตัวลงบนเก้าอี้ในห้องโถงเห็นชัดว่านางค่อนข้างเหนื่อย โชคดีที่ทุกอย่างในวันนี้เป็นไปอย่างราบรื่นข้าเกือบพ่ายแพ้ให้กับมันเสียแล้วเซี่ยเฉียวหยานเป่าปากด้วยความโล่งอก ข้าเคยบอกไปแล้วว่าท่านต้องพ่ายแพ้ให้แก่ข้าคนเดียวเท่านั้นท่านไม่สามารถพ่ายแพ้ให้ใครอื่นได้เฉินเซี่ยงนำน้ำผลไม้ออกมาส่งให้นางได้ดื่มก่อนจะกล่าวด้วยรอยยิ้มร้ายๆท่านเคยพูดว่าจะตอบแทนข้าอย่าบอกนะว่าเป็นเงิน สองพัน ล้านหยก สองพัน ล้านหยกยังไม่เพียงพอสำหรับเจ้าอีกหรือ นี่เป็นเงินจำนวนมากคนอื่นๆจะกินใช้ให้หมดลงยังคงเป็นเรื่องยากเลยด้วยซ้ำไม่ว่าจะเป็นเงินของหนิงเฉวียน ห้าพัน ล้านหยกหรือเฉียวอยู่ สองพัน ล้านหยกล้วนเป็นเงินที่มันได้รับมาจากขุมกำลังของมันทั้งสิ้นนางกล่าว เฉินเซี่ยงยิ้มขึ้นถ้าเช่นนั้นข้าไม่ต้องการมันข้าจะคืนเงินให้ท่านแต่ข้าอยากให้ท่านตอบแทนด้วยสิ่งอื่น เซี่ยเฉียวหยานขมวดคิ้วจะให้ข้าตอบแทนอย่างไร สูตรยาอย่างนั้นหรือ เฉินเซี่ยงหรี่ตาแคบลูบคางพลางจ้องสบตานางด้วยรอยยิ้มร้ายๆเซี่ยเฉียวหยานได้เห็นลักษณะดังกล่าวพลันตระหนักได้ทันที ต่ำช้ายิ่งนักมันจะไม่มากไปหน่อยหรือ พวกเรารู้จักกันแค่ช่วงเวลาสั้นๆแต่เจ้ากลับมีความคิดเช่นนี้กับข้า เซี่ยเฉียวหยานตะคอกขึ้น แม้พวกเราจะรู้จักกันได้ไม่นานแต่ท่านไม่คิดบ้างหรือว่าเราสองคนเข้ากันได้ดีมาก ลองนึกดูว่ามีชายใดบ้างที่เหมาะสมกับท่านมากกว่าตัวข้า เฉินเซี่ยงหัวเราะขึ้น ทางด้านชูหงชิงและหยางเซียงหยินในพระราชวังหยกต่างตกตะลึงขนลุกชูชั่นทั้งสองนางไม่คาดฝันมาก่อนว่าเฉินเซี่ยงจะมีความคิดเช่นนี้กับเซี่ยเฉียวหยาน อีกทั้งเขายังจู่โจมเข้าประเด็นได้อย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามพวกนางไม่ได้คิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะพวกนางย่อมถูกเฉินเซี่ยงคุกคามได้ง่ายกว่าด้วยสถานะบ่าวที่คอยรับใช้ของเฉินเซี่ยง เจ้าต้องการจะทำอะไร เซี่ยเฉียวหยานจ้องมองใบหน้าอันหล่อเหลาของเขาก่อนจะกล่าวถามด้วยน้ำเสียงลังเล ยอมให้ข้าจูบปากเล็กๆของท่านแค่นั้นก็พอแล้วเฉินเซี่ยงสยะยิ้มร้ายๆไม่มีทาง เซี่ยเฉียวหยานปฏิเสธทันทีมากที่สุดคือข้าจูบแก้มของเจ้า ข้าจะต้องเป็นคนจูบ เฉินเซี่ยงตะเบงเสียง หากเจ้าทำข้าจะจากไป เซี่ยเฉียวหยานกล่าวขึ้น นางจ้องมองเฉินเซี่ยงด้วยแววตักล้ำกลืน เอาเธอจูบแก้มก็ได้ เฉินเซี่ยงกล่าว หันหน้ามา ใบหน้าที่เย็นชาของเซี่ยเฉียวหยานปรากฏสีแดงระเรื่อขึ้น จากนั้นนางก็หลับตาลงพร้อมกับโน้มตัวยื่นหน้าเข้ามาเตรียมจูบแก้มของเฉินเซี่ยง ระหว่างนั้นเฉินเซี่ยงจ้องมองไปยังริมฝีปากงามที่ยื่นเล็กน้อยจึงหันหน้าเข้าหาพร้อมกับคว้าประคองร่างของนางก่อนจะประกบปากจูบกับนางอย่างฉับพลัน เซี่ยเฉียวหยานตกใจพลันร้องกรีดกรีดอย่างทันทีทันใดแม้ว่านางจะกรีดขึ้น แต่เฉินเซี่ยงก็ประสบความสำเร็จไปแล้วขณะนี้นางต้องการตบหน้าเฉินเซี่ยงสักฉาดทว่านางกลับกังวลว่าเขาอาจจะบาดเจ็บหนักดังนั้นนางจึงพยายามจะผละออกห่างแต่เฉินเซี่ยงกอดรัดเอาไว้ เจ้าอันธพาลน้อยปล่อยข้าเดี๋ยวนี้ เซี่ยเฉียวหยานเร่งกล่าวผ่านกระแสจิตด้วยความโกรธอย่างเห็นได้ชัด ในช่วงแรกเซี่ยเฉียวหยานพยายามขัดขืนอย่างหนักหน่วงที่สำคัญนางไม่เคยผ่านประสบการณ์ทำนองนี้มาก่อน ดังนั้นขั้นตอนต่างๆที่เฉินเซี่ยงจะใช้จัดการนั้นเป็นไปอย่างทุลักทุเลแต่สำหรับแง่มุมนี้เขามีประสบการณ์เหลือล้นผ่านไปได้ไม่นานนักเซี่ยเฉียวหยานที่เคยพยายามขัดขืนได้ล่วงเลยเผลอไผลจนจูบกับเขา แม้จะเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆแต่เป้าหมายของเฉินเซี่ยงได้บรรลุแล้วยามที่ริมฝีปากทั้งสองถอนออกจากกันเฉินเซี่ยงก็ผงะตั้งท่าพยายามป้องกันตนเอง สองพันล้านหยกส่งคืนข้ามาเดี๋ยวนี้ เซี่ยเฉียวหยานหยิกเนื้อของเฉินเซี่ยงอย่างรุนแรงจนเขาร้องจาก เฉินเซี่ยงนำเงินแผ่นหยกออกมานับก่อนจะแลบลิ้นเลียริมฝีปากพลางกล่าวว่าจูบราคา สองพัน ล้านหยกค่อนข้างแพงทีเดียว อย่าได้พูดถึงมันอีกเมื่อครู่ก่อนให้ถือว่าไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้น นางกล่าวขึ้นทว่าจิตใจของตนเองยังคงจดจำมันจึงกลายเป็นห้วงอารมณ์ที่ซับซ้อนเนื่องจากนางไม่เคยมีประสบการณ์เช่นนี้มาก่อนแม้ว่านางจะโกรธอยู่ไม่น้อยแต่นางแสดงออกกับเฉินเซี่ยงด้วยคำพูดคำจาที่มีเสียงดังเท่านั้น หากว่าเป็นบุคคลอื่นรับรองว่าจะต้องถูกนางฉีกเนื้อออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ท่านรับไปเฉินเซี่ยงส่งเงิน สองพัน ล้านหยกให้นางก่อนจะยิ้มขึ้นพลางกล่าวพี่สาวเฉียวหยานท่านกำลังเกลียดข้าอย่างนั้นหรือ ข้าเกลียดเจ้า เซี่ยเฉียวหยานจ้องเขม็งมายังเขาราวกับว่าจะปรากฏจิตสังหารขึ้นในไม่ช้านี้ อย่างไรแล้วตัวท่านก็เป็นโสดมาตั้งนานเหมาะสมแล้วที่ท่านอยู่กับข้าเฉินเซี่ยงยิ้มทะเลน อย่าคิดว่าข้าไม่รู้ว่าเจ้าเป็นพวกกะล่อนไปเรื่อยข้างกายเจ้าก็มีสองสาวใช้บางทีเจ้าอาจจะยังมีหญิงสาวที่เก็บซ่อนไว้อีกเป็นกลุ่มใหญ่เซี่ยเฉียวหยานกล่าวอย่างขุ่นเคืองมือไม้สั่นเทาอยากจะเหวี่ยงตบหน้าทะเลนนั้นสักฉาดใหญ่ เฉียวหยานท่านมีสมุนไพรส่วนผสมเม็ดยากลั่นกระดูกติดตัวบ้างหรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถามขึ้นขอสมุนไพรเหล่านั้นให้ข้าสักชุด เอาไป นางส่งสมุนไพรส่วนผสมเม็ดยากลั่นกระดูกให้แก่เขาทั้งหมดมีสามชนิดเจ้าต้องการสูตรยาหรือไม่ ไม่จำเป็นข้าไม่คิดจะกลั่นปรุงมันในตอนนี้เฉินเซี่ยงกล่าวยิ้มยิ้มก่อนจะเอื้อมมือลูบสัมผัสหน้างามของเซี่ยเฉียวหยานทว่าถูกนางปัดออกอย่างทันทีทันควัน เฉินเซี่ยงไม่หยุดแค่นั้นเขายังคงเล่นสนุกอยู่กับอารมณ์โกรธของนางอยู่เรื่อยๆในที่สุดนางก็หมดความอดทน จึงหยิกเค้นเนื้อของเขาอย่างหนักหน่วงจนต้องร้องครวญครางเสียงหลง อย่าคิดว่าอันธพาลอย่างเจ้าจะรังแกข้าได้ง่ายๆนางแค่นเสียงขึ้น ข้าเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว ดังนั้นจะไปพักผ่อนก่อนเจ้าอันธพาลน้อยอย่าคิดจะเล่นสกปรกอีกอย่าบังคับให้ข้าต้องลงไม้ลงมือกับเจ้าเซี่ยเฉียวหยานกล่าวทิ้งท้ายก่อนจะแยกตัวไปยังห้องพัก เฉินเซี่ยงหัวเราะพลางเลียปากย้อนคิดไปถึงรสจูบอันหอมหวานเมื่อครู่ก่อนเขาตระหนักได้ดีว่าเซี่ยเฉียวหยานโกรธจัดและต้องการจะตบเขาทว่านางไม่ได้ลงมือจริงๆกระทั่งตัวนางเองยังไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำว่าเหตุใดถึงไม่ลงมือกับเขาทั้งที่นางเป็นหญิงสาวที่มีความเด็ดขาด หลังจากเซี่ยเฉียวหยานแยกตัวไปพักผ่อนเฉินเซี่ยงจึงเอนตัวลงนอนบนเก้าอี้โยกเขาพิจารณาถึงวิธีการต่างๆภายใต้ทักษะกลั่นสวรรค์พร้อมกับรู้สึกว่าทักษะยาที่ทรงพลังในยุคนี้สมควรเกี่ยวข้องกับทักษะกลั่นสวรรค์เขาคิดว่าจะสามารถไขความลับต่างๆภายใต้ทักษะกลั่นสวรรค์ได้จากทักษะเคลื่อนย้ายไร้จำกัดที่เฉียวอยู่ใช้งาน
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ